ก็คือมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาครับ แล้วก็ขณะนี้ก็ยังตกอยู่ เป็นเรื่องที่คือสภาพของเราขวัญ เมื่อวันศุกร์แล้วก็มา จุดหนึ่งขอพูดกว้างๆไปก่อนนะครับก็คือนะครับเตรียมแผนเลยนะครับขอความนาว่าอย่า
เมตร80ก็จะเริ่มท่วมบ่าขึ้น สองฟากตลิ่ง แล้วระดับน้ำที่ไหลมานะครับก็ใช้เวลานาน
สิ่งที่จะเสียหายก็คือ ข้าวโพดแล้วก็มันแก้ว
นะครับ57ถึง58เพื่อว่าปรับปรุงฝายนี้เป็นแบบ
ครับก็ได้เตรียมเรือท้องแบนจำนวน2ลำนะครับแล้ว
ตอนนี้มาปฏิบัติงานแล้ว 30 นาย ซึ่งเป็น
ดังนั้นทางหนองไผ่ก็คิดว่า ได้
ประมาณ